มาดูกันที่อีก2ตัวอย่างสุดท้ายสำหรับหัวข้อนี้ก็คือการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ สำหรับตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเนี่ยไม่เท่ากับ1ยังจำได้ไหมคะว่าขั้นตอนคืออะไร คำตอบก็คือดึง สัมประสิทธิ์ตัวนี้ออกมา มาดูกัน ก็ข้อนี้ก็จะเป็นลบ 4x กำลังสองบวก 8x บวก20ใช่ไหมคะ หน้าที่ของเราก็คือดึงลบ4ออกมา เพื่อที่จะทำให้ x ตัวเนี้ย เหลือแค่ x กำลังสองเฉยๆ ถ้าดึงลบ4ออกไป ตัวนี้จะเหลือลบ 2x จากลบ20ก็จะเหลือ ลบ5นั่นเอง พอดึงเสร็จปั๊บ ทุกอย่างจะเหมือนเดิม ก็คือทำแค่ก้อนในวงเล็บอันนี้ มาช่วยกันทำดีกว่า ก็จัดให้มันเป็น หน้าลบหลังกำลังสองถูกไหมคะ เพราะว่าสัมประสิทธิ์หน้า 2x อ่ะ มันเป็นลบอยู่ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นต้องทำให้เป็นหน้าลบหลังกำลังสอง ก็จัดรูปค่ะ x กำลังสองลบ2 a คือ1แล้วก็ x ก็คือถ้าดึง2ออกไปจากตัวเนี้ยมันก็จะเหลือแค่1ใช่ไหม ก็เลยได้เป็น2คูณ1คูณ x แล้วก็เราจะต้องบวกด้วย a กำลังสองซึ่ง a ในที่นี้คือ1ก็เป็น1กำลังสอง แต่ว่าในเมื่อเราบวก1กำลังสองเข้าไปเราจะต้องลบ1กำลังสองออกมาด้วย เสร็จแล้วเราก็ต้องลบ5ตามโจทย์อีกรอบหนึ่ง ลบ4ก็ยังค้างเอาไว้เหมือนเดิม แล้วก็ ในวงเล็บใหญ่ๆนี้ ในเมื่อมันตรงกับ x กำลังสองลบ 2ax บวก a กำลังสองแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องจัดรูปได้เป็น x ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสองใช่ไหมคะ ก็คือ x ลบ1ยกกำลังสองนั่นเอง แล้วก็ลบ1กำลังสองก็คือลบ1แล้วก็ลบอีก5ก็จะได้ออกมาเป็น ลบ4คูณอยู่กับ x ลบ1กำลังสองลบ6แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนถัดมาก็คือการจัดให้มันอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสอง ก็คือต้องเปลี่ยน6ให้เป็นรูท6ยกกำลังสองแบบนี้ พอได้ออกมาว่ามันเป็นผลต่างกำลังสองแล้วก็มา จัดให้มันเป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังเพื่อเป็นการแยกตัวประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ มา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับลบ4คูณอยู่กับ x ลบ1บวกรูท6แล้วก็ x ลบ1ลบรูท6แบบนี้ค่ะ ออกมาเป็นคำตอบแล้วสำหรับการแยกตัวประกอบของลบ 4x กำลังสองบวก 8x บวก 20 จะเห็นว่ายิ่งทำไปเนี่ยนะคะ เวลาที่ใช้ก็จะยิ่งสั้นลงเรื่อยๆ เพราะว่าน้องๆเนี่ยเริ่มคล่องกันแล้วนั่นเอง ถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนตามไม่ทัน พี่แนะนำให้น้องๆกด pause แล้วก็ลองคิดด้วยตัวเองไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะใช้เวลานานกว่าจะทำเสร็จข้อนึง อาจจะทำได้ไม่เร็วเหมือนพี่ แต่ว่าถ้าน้องๆฝึกบ่อยๆ พี่เชื่อว่าน้องๆจะทำได้เร็วขึ้นเองค่ะ แล้วก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วย ก็เสร็จตัวอย่างที่ 7 แล้วเราไปดูกันที่ตัวอย่างที่ 8 กันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างที่ 8 ก็ ให้แยกตัวประกอบของลบ x กำลังสองบวก 5x บวก 7 ตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างสุดท้ายก่อนจะขึ้นหัวข้อถัดไปนะคะ ถ้าน้องๆคนไหนยังทำไม่ได้ก็ รีบเลยค่ะ รีบไปฝึกทำด้วยตัวเองก่อน แล้วค่อยมาฟังขั้นตอนการทำดีกว่า เพราะว่าถ้าน้องๆทำด้วยตัวเองจะทำให้ น้องๆได้ฝึกคิด ถ้าสมมติว่าน้องฟังพี่อย่างเดียวเนี่ยน้องก็จะได้แค่ฟังแล้วก็ไม่ได้คิดเองนะคะ มาดูกันข้อนี้เป็นลบ x กำลังสองบวก 5x บวก 7 ข้อนี้สัมประสิทธิ์ของมันเป็นลบ1เพราะฉะนั้นเราจะต้องดึงลบ1ออกมา แล้วก็ พอดึงลบ1ออกมาก็จะเหลือ x กำลังสอง ลบ 5x ลบ7ค่ะ พอดึงเสร็จปั๊บ ก็มาช่วยกัน จัดตรงนี้ให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ อันนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้เป็นหน้าลบหลังกำลังสอง ก็จะออกมาเป็น x กำลังสองลบ2อันนี้5ถ้าดึง2ออกมาก็กลายเป็น5ส่วน2คูณอยู่กับ x แล้วก็ต้องบวกกับหลังกำลังสอง ซึ่งตัวนี้ก็คือ5ส่วน2กำลังสองนั่นเองค่ะ แต่ว่าพอเราบวก5ส่วน2กำลังสองเข้าไป เพื่อให้มันเท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิม เราก็ต้องลบ5ส่วน2กำลังสองทิ้งไปด้วยเหมือนกัน เสร็จแล้วก็ยังต้องเหลือลบ7ตามโจทย์เอาไว้แบบนี้ด้วยค่ะ เสร็จปั๊บ เราก็จะเห็นว่า 3 ตัวตรงนี้เนี่ย มันตรงกับ x กำลังสองลบ 2ax บวก a กำลังสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องจัดรูปแล้วได้เป็น x ลบ a ทั้งหมดยกกำลังสอง หรือก็คือ x ลบ5ส่วน2 ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นี่เอง แล้วก็ลบ5ส่วน2กำลังสองตัวนี้ก็คือลบ25ส่วน4แล้วก็ยังเหลือลบ7ถ้าคิดต่อก็จะได้ว่า2ตัวนี้ลบ25ส่วน4ลบ7เนี่ย ถ้าคิดเลขออกมา มันจะมีค่าเท่ากับลบ53ส่วน4วิธีการทำก็คือ7ตัวนี้มันส่วน1อยู่ ก็คูณ4ทั้งเศษและส่วนเพื่อให้ทั้ง2ตัวนี้มีส่วนเป็น4เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นก็นำเศษมาบวกลบกัน และคำตอบจะออกมาเป็นลบ53ส่วน4ค่ะ หลังจากได้ออกมาแล้ว ก็ทำให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์เหมือนกับที่เคยทำมา เพื่อจะแยกมันออกมาเป็น2วงเล็บลบ53ส่วน4เนี่ยมีค่าเท่ากับรูท53ส่วน2ยกกำลังสองเสร็จแล้วได้ออกมาเป็นผลต่างกำลังสองแล้วก็มาแยกเป็น2วงเล็บหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังกันเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นลบ x ลบ5ส่วน2ลบรูท53ส่วน2คูณอยู่กับ x ลบ5ส่วน2บวกรูท53ส่วน2ค่ะ ออกมาเป็นคำตอบของตัวอย่างที่8ที่ให้แยกตัวประกอบของลบ x กำลังสองบวก 5x บวก7ก็จบไปแล้วสำหรับการแยกตัวประกอบโดยการทำให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยจับแยก และสังเกตเห็นว่าแม้ว่าชื่อเนี่ยจะบอกว่าเป็นการทำให้มันกลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ก่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังต้องใช้ความรู้ในเรื่องของผลต่างกำลังสองซึ่งได้เรียนไปตั้งแต่หัวข้อย่อยแรก มาช่วยในการคิดแล้วก็แยกตัวประกอบอยู่ดี เพราะฉะนั้น พี่ต้องการจะบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถจะทิ้งเรื่องก่อนหน้าที่น้องเรียนไปได้ที่น้องได้เรียนไปแล้วนะคะ พี่อยากให้น้องกลับไปทบทวนอยู่เสมอ แล้วก็รู้จักนำความรู้ที่เคยได้เรียนมาแล้วเนี่ยมาประยุกต์ใช้เพื่อที่ต่อไปจะได้เรียนได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจมากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางทีถ้าน้องลืมบทก่อนหน้ามันอาจจะทำให้น้องเนี่ยไปต่อในบทถัดไปไม่ได้ หรือว่าอาจจะต่อได้แต่ว่าแบบก็อาจจะยากกว่าเพื่อนๆที่จำได้ หรือว่าประยุกต์ใช้เป็นนิดนึงนะคะ
นี่คือวิธีการลดอุณหภูมิความเครียดของพี่ เฮ้ย